สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรัก ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องช่างศักดิ์ชาแนลครับผม ช่องนี้มีเนื้อหาเกี่ยวกับงานซ่อมสีและตัวถังรถยนต์ทุกชนิด ก่อนที่ท่านผู้ชมจะเข้าไปดู ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะได้แจ้งเตือนคลิปวิดีโอดีๆ ให้กับท่านผู้ชมได้ดูได้ชมกันครับผม
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักแล้วก็ FC ทุกท่านนะครับที่ติดตามช่องช่างศักดิ์ชาแนล ครับผม วันนี้ก็ตรงกับวันพฤหัสที่ 28 นะครับท่านผู้ชมพฤหัสที่ 28 2564 นะครับคลิปนี้ ช่างศักดิ์ก็ จะมารีวิวนะครับหรือว่ามารายงานความคืบหน้า ขั้นตอนการ ซ่อมสีและตัวถังรถยนต์ นะครับ ของช่างศักดิ์ว่าวันนี้ช่างศักดิ์จะทำอะไรบ้างรถคันนี้ทำไปถึงไหน นะครับขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำจะเป็นอย่างไร ก็ ถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชม ได้ ชมกันนะครับเป็น ช็อตๆเป็นคลิปๆไป เป็นขั้นตอนไปนะครับ สำหรับคันนี้ก็จะเป็น Isuzu D-Max 1.9 Blue Power นะครับท่านผู้ชม Isuzu D-Max 1.9 Blue Power นะครับ4ประตูตัวเตี้ย นะครับ เบื้องต้นก็ได้ถ่ายทำคลิป ก็คือถ่ายให้ท่านผู้ชมดูความเสียหายนะครับแล้วก็ยังไม่รื้อออก ถ่ายให้ท่านผู้ชมดูความเสียหายว่า มีความเสียหายในส่วนตรงไหนบ้าง นะครับ เบื้องต้นก็ได้ถ่ายไปแล้วคลิปหนึ่งคลิปนี้ก็จะเป็น รายงานนะครับหลังจากที่ ยกหัวเก๋ง ด้านบนออกยกเครื่อง ออก นะครับเหลือแต่คัสซีแต่ยังไม่รื้อช่วงล่าง ก็เดี๋ยวพาท่านผู้ชมมา เดินชมว่า ความเสียหายจะมีในส่วนไหนบ้าง นะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยเดี๋ยวผมจะพาดูคัสซีก่อน นะครับ เบื้องต้นก็ลักษณะคัสซีก็ จะ รู้สึกว่าจะบิดนะครับฝั่งนี้จะสูงฝั่งคนขับจะสูงแล้วก็ ฝั่งคนนั่งจะต่ำลงจะต่ำลง ก็จะมี แป้นยึดลูกยางหัวเก๋งหน้านะครับเสียหายนะครับแล้วก็ เหล็กกันโครงนะครับปีกนกบน โชค เบ้าหัวโชคนะครับ คอม้าปีกนกล่างนะครับลูกหมากกันโคลง นะครับ ความเสียหายก็เยอะเหมือนกันนี่ครับโชคก็งอเลยนะครับท่านผู้ชม ปีกนกครับบูท เสียหายนะครับงอ ปีกนกล่าง อันนี้เต้ายึดปีกนกล่างนะครับเสียบิดนะครับบิดงอ นี่ครับหักออกมาเลย ก็ คัสซีตัวนี้ก็แข็งนะครับท่านผู้ชมตัวนี้ก็เสียนะครับตัวนี้ แป้นยึดหัวเก๋ง นะครับแป้นยึดหัวเก๋ง เดี๋ยวนี้ตัวนี้เขาจะ ตัวใหม่ล่าสุดของ ISUZU All New นะครับยังไม่เป็นพานุภาพพลิกโลกนะครับก็จะมี เหล็กกั้นตรงนี้นะครับเขาจะทำ safe หัวเก๋งนะครับเพื่อที่จะเวลาล้อโดนกระแทกจะได้ให้โดนล้อโดนตัวนี้ก่อนนะครับ ล้อโดนตัวนี้ก่อน แล้วก็เสริมเหล็ก เขาเรียกอะไร เสริมเหล็กเพิ่มความแข็งอีก ชั้นหนึ่งนะครับส่วนมากถ้ารุ่นนี้หรือรุ่นก่อนถ้าชนลักษณะนี้ตรงนี้มันจะหักเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะหักเข้าไปเลย แต่ทีนี้ ISUZU เขาก็ออกแบบมาใหม่นะครับเป็นตัวนี้ก็จะเสริมเหล็กขึ้นมาอีกเป็น น่าจะเป็น3ชั้นแล้วครับ1ชั้นนอก2 3 4ชั้นครับก็เพิ่มความแข็งให้กับคัสซี นะครับแต่ก็ยังงออยู่นะครับ แต่ก็ความเสียหายก็ยังมีเยอะอยู่นะครับเดี๋ยวเราค่อยไล่เช็คอีกทีหนึ่ง ว่า คัสซีจะหักจะงอถึงไหนนะครับเบื้องต้นก็ ความเสียหายที่มองเห็นก็จะมีจอ ก็จะเอียงนะครับ นี่จอก็เอียง ISUZU ก็มีเพิ่มตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้จะเป็นตัว safe ได้ดีเลยนะครับแข็งแรงทนทาน นะครับตัวนี้แข็งแรงทนทานแล้วก็มาเพิ่มตัวนี้อีกก็แข็งเพิ่มตัวนี้เข้าไปอีก นะครับทำให้คัสซีแข็งแรงยิ่งขึ้น ก็จะประมาณนี้ครับนี่ไล่ดูก็เลี้ยวแล้วครับถอดเพลา ถอดถ้อยทรงช่อยเสีย นะครับยกกระบะ เดี๋ยวผมจะพาดูหัวมั้งครับ ในส่วนหัวเนี่ยครับท่านผู้ชม หัวก็จะมีเนี่ยครับคานเขาเรียกอะไรคานใต้หัวเก๋งเหรอตรงนี้ เนี่ยพวกนี้เสียหายต้องเปลี่ยนหมดเลยนะครับนี่แผงหลังเครื่อง แผงหลังเครื่องหรือ ซุ้มล้อนี่เอง แผงหลังเครื่องหรือซุ้มล้อนี่รถก็จะอยู่บนหอยอย่างนี้เลยครับ ข้างในนี่จะมีตัว safety นะครับนี่เหล็กตัวนี้ เป็นคานตัวหนอนนะครับ เพื่อซับแรงกระแทก อันนี้ไว้ซับแรงกระแทก ก็ด้านในนะครับ ด้านในนี่ย่นหมดเลยนะครับนี่เข้ามาถึงนี่เลยนะครับ ก็ชนแรงเหมือนกันนะครับนี่ครับ รถหัวเก๋งขาดเลยครับ ความเสียหายก็เยอะพอสมควร มาดู ชัดๆกันเลยนี่ครับ ความเสียหายย่นเข้ามาถึงนี่เลยนะครับนี่ ก็อีซูก็ถือว่าแข็งนะครับแข็งใช้ได้ แต่ก็ ชนมายังไงก็ เละนะครับนี่ตัวนี้ เสียหายมากเลยนี่เขาเรียกว่าวงกบนะครับนี่ วงกบประตูเสาวงกบประตู เสาวงกบประตู ก็ความเสียหายก็ส่วนมากก็จะเป็นซี่ขวานะครับ ซี่ขวา ก็จะเป็นซี่ขวาก็จะประมาณนี้ นะครับความเสียหายของ Isuzu D-Max เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็ทำการรื้อช่วงล่างออก รื้อช่วงล่างออกแล้วก็ดัดคัสซีรอ ระหว่างที่รออะไรก็ดัดคัสซีตรงไหนที่ดัดได้ก็ดัดนะครับไล่ดัดไป นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเครื่องนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่อง 1.9 นะครับนี่ 1.9 นี่เกียร์ลูกเบลอเลยครับเกียร์ลูกใหญ่ เกียร์ลูกใหญ่ 1.9 Blue Power เทอร์โบก็ปากใหญ่มาก ฝั่งนี้โล่งเลยนะครับ 1.9 Blue Power ส่วนอุปกรณ์จะไปอยู่ฝั่งโน้นแทน อุปกรณ์ไดชงไดชาร์จปั๊ม power นะครับคอมแอร์ลุงล้อเขาจะย้ายไปอยู่ซีกซ้ายหมดเลย ซีกนี้จะไม่มีเลยจะโล่งเลยก็ เป็นเขาเรียกอะไร เป็นเทคนิคในการผลิตรถยนต์ของ Isuzu นะครับ ก็จะประมาณนี้ด้านบนซีกนี้ก็ ไม่ค่อยเสียหายนะครับ ไม่ค่อยเสียหาย ก็จะประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม คัสซีฝั่งนี้ก็ มองด้วยตาเปล่าก็ยังไม่รู้นะครับเพราะต้องใช้ตลับเมตรอีกทีหนึ่ง ต้องใช้ตลับเมตร เช็คอีกทีหนึ่งว่าความเสียหาย จะมีในส่วนไหนบ้างนะครับต้องไล่เช็ค แหลกพวงมาลัยก็เสียนะครับนี่แหลกพวงมาลัยลูกยางแท่นเครื่อง ยางแท่นเครื่องไม่ขาดนะครับ เนี่ยยางแท่นเครื่องก็จะทำมาแบบนี้เลยครับนี่ยกง่ายนี่ ยกง่ายยางแท่นเครื่อง การยึดปีกนกตัวหน้านี่ครับงอเข้ามานี่เลยเห็นไหมครับน็อต การตัวนี้ก็เสียนะครับนี่มีบุบอยู่ตรงนี้ มีบุบอยู่ตรงนี้เดี๋ยวต้องไล่เช็คนะครับว่า มันจะเข้าจะหักส่วนไหนตรงไหนบ้างนะครับท่านผู้ชม ก็ฝากท่านผู้ชม กดไลค์กดแชร์ให้ช่างศักดิ์ด้วยนะครับแล้วก็กดติดตามช่องช่างศักดิ์ชาแนล นะครับกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะได้แจ้งเตือนคลิปวิดีโอดีๆให้กับท่านผู้ชมได้ชมกัน สำหรับคลิปนี้เป็นการรายงานความคืบหน้าของ Isuzu D-Max 1.9 Blue Power ตัวเตี้ยนะครับ4ประตู นะครับให้ท่านผู้ชมได้ดูได้ชมกันคลิปนี้ช่างศักดิ์ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดี FC ทุกท่านครับสวัสดีครับ